เคยสงสัยกันไหมคะว่า อาหารเสริมที่เรากำลังทานอยู่เนี่ย มันสามารถป้องกันไมเกรนได้จริงหรือไม่ หรือเราทานถูกอยู่หรือเปล่า เพราะว่าทานไปเท่าไหร่ ไมเกรนก็ไม่ดีขึ้นสักที วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ
โอ้ไมเกรน โอ้ my god
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแก้มอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ โอ้ไมเกรน โอ้ my god วันนี้นะคะแก้มจะพามาหาคำตอบ แล้วก็มาดูกันซิว่า วิตามินป้องกันที่เรากำลังทานกันอยู่เนี่ย เราทานถูกหรือไม่ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่า สาม วิตามินป้องกันหลักๆเนี่ยที่มีส่วนช่วยในการป้องกันไมเกรนมีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนั้นก็คือแมกนีเซียม จาก American Migraine Foundation นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าตัวแมกนีเซียมเนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดคลื่นสมองทำให้เราเกิดไมเกรนตามมาค่ะ เราเรียกกันว่า Cortical Spreading Depression นะคะ หรือว่า ซี เอส ดี ซึ่งเป็นคลื่นนะคะที่ทำให้เกิดอาการออร่านั่นเอง และมากไปกว่านั้นนะคะ ตัวแมกนีเซียมเนี่ยจะไปยับยั้งการส่งสารเคมีที่ก่อให้เกิดอาการปวดด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกคนลองสังเกตตัวเองนะคะว่าปริมาณที่เราทานในแต่ละวันเพียงพอหรือไม่ ซึ่งตัวแมกนีเซียมเนี่ยค่ะ จะต้องทานอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แก้มขอแอบกระซิบบอกก่อนนะคะว่าชาวไมเกรนคนไหนที่ทานแมกนีเซียมจนเยอะเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้มีผลเสียตามมาได้นั่นก็คือท้องเสียหรือท้องผูกนั่นเองค่ะ ชาวไมเกรนต้องลองหยิบกระปุกแมกนีเซียมที่มีอยู่ที่บ้านขึ้นมาดูนะคะว่าเอ๊ะ ในฉลากเนี่ยมันบอกว่ามีกี่มิลลิกรัม แล้วมันถึง สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมหรือไม่ค่ะ ถ้าไม่ถึงแสดงว่าเราควรที่จะเพิ่มจำนวนเม็ดให้ถึงปริมาณป้องกันนั่นเองค่ะ วิตามินตัวที่สองนะคะ คือวิตามิน บี สอง ตัวนี้นี่เองค่ะที่ทำให้ปัสสาวะอาจจะมีสีเหลืองได้เวลาเราทานเข้าไปนะคะ ซึ่งในร่างกายของเรานะคะมีระดับวิตามิน บี สอง ที่ต่ำ จะทำให้การทำงานของตัวไมโตคอนเดรียเนี่ยเสียไป ซึ่งจะส่งผลต่อพลังงานของเซลล์สมองค่ะ ทำให้เกิดไมเกรนตามมาได้นั่นเอง ปริมาณที่เหมาะสมต่อการป้องกันนะคะทุกคน ทุกคนต้องจดไว้เลยว่ามันคืออยู่ที่ สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ตัวที่สามนะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น หรือว่า โค คิว เท็น นั่นเอง ในหลายๆแหล่งข้อมูลนะคะ ได้บอกไว้ว่าไมเกรนเนี่ยมีสาเหตุมาจากเซลล์สมอง ที่มันไม่ค่อยแข็งแรง มันขาดพลังงานไปนะคะ ตัว โค คิว เท็น เนี่ยเองค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างพลังงานขึ้นมา ทำให้เซลล์สมองมีพลังงานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยปริมาณที่เหมาะสมในการรักษานะคะ จะอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ชาวไมเกรนคนไหนที่ทานไม่ถึงอาจจะต้องลองถามผู้เชี่ยวชาญหรือทางคุณหมอเภสัชกรนะคะว่าตัวที่เราทานอยู่เนี่ยเราสามารถทานเพิ่มปริมาณไปได้ไหมเพื่อให้ถึงปริมาณป้องกันนั่นเองค่ะ ซึ่งวิตามินทุกตัวนะคะต้องได้มาตรฐานแล้วก็เป็นเกรดในทางการรักษาทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ ลองสังเกตการทานวิตามินป้องกันของตัวเองกันหน่อยค่ะว่าพฤติกรรมการทานของเราเนี่ยเป็นแบบนี้หรือไม่ ข้อที่หนึ่ง ทานไม่ต่อเนื่อง ทานวันเว้นวัน หรือทานสองวันครั้ง อย่างที่ทุกคนทราบกันดีค่ะว่าไมเกรนเนี่ยไม่ชอบความไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าความไม่สม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้สมดุลสมองของเราอะค่ะไม่ถูกปรับสักที แล้วก็ถูกกระตุ้นซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ จึงทำให้ความถี่ค่อนข้างสูงขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ทานไม่ถึงปริมาณที่สามารถป้องกันได้ อย่างที่แก้มได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ เรามาย้ำกันอีกที แมกนีเซียมนะคะ ต้องอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน วิตามิน บี สอง ต้องอยู่ที่ สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน และโคคิวเทนต้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ทานมายังไม่ถึงสองเดือนเลย อันนี้ทุกคนอาจจะค่อนข้างแบบ โอ๊ย ทำไมไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย รู้สึกว่าทานมาหลายเดือนแล้วนะ แต่เราต้องสังเกตกันก่อนค่ะว่า ถ้าเราทานไม่ถึงสองเดือนเนี่ย มันจะทำให้ตัวป้องกันต่างๆ ทั้งตัวมาตรฐานแล้วก็วิตามินป้องกันเองเนี่ยค่ะ ยังออกฤทธิ์ไม่เต็มที่ อันนี้สามารถจดกันไว้ได้เลยนะคะ ว่าตัวยาต่างๆ แล้วก็วิตามินเนี่ยจะเริ่มตอบสนองอย่างเต็มที่เมื่อเข้าเดือนที่สองเป็นต้นไปค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เรายังปรับพฤติกรรมและหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นยังไม่เพียงพอค่ะ ชาวไมเกรนหลายๆคนอาจจะยังมีความคิดที่ว่าเราก็ทานยาตามที่หมอสั่งแล้วนะทานอยู่เป็นประจำ แต่ก็กลับลืมมามองตัวเองค่ะว่าแต่เรายังปรับพฤติกรรมและหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นไม่พอ ตัวนี้เองอะค่ะเป็นกุญแจสำคัญหลักของการรักษาไมเกรนร่วมด้วยเช่นกัน ถ้าชาวไมเกรนหลายๆคนยังรู้สึกว่า เรายังค่อนข้างไม่มีวินัยในเรื่องของการปรับพฤติกรรม แก้มอยากให้มามองตรงนี้ร่วมไปด้วยค่ะ จะทำให้การรักษาของเราประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ชาวไมเกรนคนไหนนะคะ ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะที่เราทานอยู่ทุกวันเนี่ยมันถึงปริมาณการรักษาหรือเปล่า สามารถสอบถามทางผู้เชี่ยวชาญ เภสัชกร หรือว่าคุณหมอก็ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตอนนี้ทางแอปพลิเคชัน Smile Migraine นะคะ มีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาเราเรียกว่า Migraine Club นะคะ เป็นสถานที่ที่รวมเรื่องราวสำหรับชาวไมเกรน เข้ามาแชร์ประสบการณ์ ความรู้ แล้วก็ให้กำลังใจกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ แก้มขอลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่ อี พี หน้า จะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามกันเลยค่ะ